โรงเรียนสอนนวดแผนไทยพระนคร โดยคุณสายทานแสงทอง ผู้บริหาร ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงการพัฒนาอาชีพนวดสปาไทยสู่สปาโลก ไปทำงานบนเรือสำราญ กับบริษัทจัดหางานเอเชียนแมนพาวเวอร์จำกัด โดยคุณเถลิงโชคศรีดา ประธานกรรมการบริษัทจัดหางาน และ London Wellness Academy จากประเทศอังกฤษ บริษัทระดับโลก ตั้งเป้ารับจำนวน สามพัน คน ทั้งสองฝ่ายได้ทำการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ โดยมีดร.เฉลิมวุฒิแท่นสุวรรณ ที่ปรึกษาบริษัทเอเชียนแมนพาวเวอร์จำกัด เพื่อการจัดการเรียนการสอนให้ได้สมรรถนะและคุณสมบัติตามแบบแผน ในการทำงานบนเรือสำราญระดับโลกที่มีบุคคลมาพักผ่อนบนเรือสำราญทั่วโลก รวมถึงส่งนักเรียนของโรงเรียนปฏิบัติงานในเรือสำราญ โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้พัฒนาการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงณโรงเรียนสอนนวดแผนไทยพระนคร
สวัสดีค่ะ ชื่อชนัญชิดากิจเตชะวรางกูลนะคะ ชื่อเล่นชื่อนุชนะเอ่ออาชีพก่อนหน้านี้นะคะทำเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ แล้วก็เป็นแม่ค้าขายกับข้าวด้วย ช่วยกับธุรกิจที่บ้านทำด้วยนะคะ แต่ว่าได้เปลี่ยนเป็นสปาลงเรือสำราญนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะแบบได้เที่ยวรอบโลกด้วยอะค่ะ แล้วก็ได้เอ่อได้เก็บประสบการณ์ใหม่ๆด้วย ใช่ แล้วก็เงินเดือนดีด้วยค่ะ คือเราสามารถพูดคุยกับอาจารย์ พูดคุยกับครูผู้ผู้ฝึกสอนได้ตลอดเลยค่ะ สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่อง แล้วก็ตรงไหนที่เราไม่เก่ง ตรงไหนที่เรายังต้องขาดขาดตกบกพร่อง เราก็สามารถสอบถามได้ แล้วก็มีการเรียนการสอนที่ดีมากเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังเอ่อหาอาชีพอยู่นะคะ แล้วมองว่าอาชีพนวดเป็นอาชีพที่เอ่อไม่ค่อยดี แต่ว่าอยากให้เลิกคิดตรงนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าอาชีพนวดเนี่ยเป็นอาชีพที่เอ่อมีศักยภาพมีแต่เอ่อมีแต่ความต้องการอาชีพนี้นะคะ อยากให้ทุกๆคนที่กำลังตัดสินใจหางานหรือหาอาชีพอยู่ หันกลับมามองอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักแล้วมีรายได้สูงด้วยนะคะ แนะนำเลยค่ะ